ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมีผมเหมือนเดิม Tonza เองนะครับแล้วก็กลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมเออวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Man-O-War เองนะครับผมเป็นปืนที่แบบอ่าถูก buff มาเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับผมเออบอกเลยว่าสุดจัดผมมีคนขอมาผมก็เลยจัดให้เลยนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะคนก็นี่เลยนะผม skin Man-O-War ได้มาจากอาตู้ของตัวละคร Joker Legend ทุกคนบอกเลยว่าปืนมันจะเท่ไปไหนวะเนี่ยโอ้เกินไปนะ มาดูของแต่งแรกกันเลยนะผมอันแรกใช้เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Marksman ครับจะเพิ่มระยะ damage ลดแรงดีดแนวนอนลดแรงดีดแนวตั้งนะผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะทุกคนเอ๊ต่อไปนะผมคือ red dot sight นะคนใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะผมถ้าไม่ใส่ก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวไม่ grip เพิ่มความแม่นยำหรือ grip ลดแรงดีดแนวตั้งก็ได้นะผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมเออมาอย่างต่อไปนะผมคือตัวพันท้ายใช้เป็นตัว เอ็ม ไอ พี ตัวนี้นะผมนี่จะลดตัวกระตุกแล้วก็ลดแนวอ่าลดแรงดีดแนวนอนนะผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะทุกคนเอ้ต่อไปอ่าอย่างต่อไปนะผมก็คือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะผมจะสูงไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับผมอืมต่อไปนะผมก็คือตัว Max สามสิบ นะครับผมละสามสิบลาวไอที่ Max แหละทุกคนจะเพิ่มกระสุนมาห้านัดถ้าเราไม่ใส่ magazine เนี่ยกระสุนจะมีแค่สามสิบห้านัดทุกคนก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ว่ามันเป็นปืนแบบสายอ่าเขาเรียกว่าอะไรสายตั้งรับอ่ะทุกคนมันก็พอได้นะเพราะปืนมันลั่นช้าน่ะแต่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับผมเออก็ดูทุกคนเห็นว่าอ่าเพิ่มความแม่นยำเนี่ยจะเพิ่มมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่าระยะ damage จะเพิ่มมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงดีดแนวนอนลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแรงดีดแนวตั้งลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวกระตุกลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ magazine เพิ่มมาห้า ห้านัดนะทุกคนอ่าส่วนที่ลบไปก็จะแบบความเร็วเคลื่อนที่ความแม่นยำนะผมเวลาในการเล็งนะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปถ้าเวลาในการเล็งนะถ้ามันแบบประมาณสิบอะไรพวกนี้ทุกคนมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ถ้ามันแบบเกินสิบห้าขึ้นไปนะคือโคตรมีผลอะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือตัวนี้นะผม reload นะทุกคนเออก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเรื่องแบบที่มันลบไปเนี่ยก็พอคุยกันได้อยู่นะครับผมเอ๊ะไปทุกคนก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่าทุกคนก็ไปกันเราเข้าในเกมมันแล้วนะครับผมผมได้เป็นดาวของตัวไฮไลท์ผมเป็นตัวของ Hardpoint นะทุกคนมามาเปล่าก็คือตัว Man-O-War นะทุกคนเป็นปืนที่อ่าแรงดีดสูงอ่ะทุกคนเห็นปะแรงดีดสูงผมแล้วก็อัตราลั่นค่อนข้างช้าทุกคนแต่เป็นปืนที่สามารถยิงสามนัดตายนะทุกคนแต่มันต้องรู้จังหวะในการเล่นดีๆนะทุกคนไปไหนวะเอ้ยไม่โผล่ด้วยไปไหนแล้ว อย่างเงี้ยทุกคนคือแบบยิงกดไปถ้าเขาออกมาทางนั้นคือเขาตายแล้วแต่ว่าเขาไม่ออกอ่ะทุกคนเออโอ้โหไม่ออกมาวะฮัลโหลมา ปืนเนี้ยผมแนะนำให้เล่นแบบเชิงค้ำนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เราเล่นแบบไม่ต้องวิ่งมากทุกคนเพราะปืนเราอะอัตราลั่นค่อนข้างที่จะต่ำทุกคนแบบแนวตั้งรับเนี่ยบอกเลยว่าดีนะทุกคนเห็นไหม ปืนมันแบบ ตายเลยว่ะปืนมันแรงนะทุกคนแต่ว่าอัตราลั่นมันต่ำแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าอะไร เรื่องความคล่องตัวอะไรพวกเนี้ยทุกคนแล้วก็เรื่องแรงดีดมันจะน้อยกว่าพวกปืน เอ อาร์ ปกตินะแต่ว่า damage นี่มันมากกว่า เอ อาร์ ปกติอะทุกคนเออมา มาเปล่า ปืนเนี้ยถ้าเรามีจังหวะทุกคนบอกเลยว่ามันเล่นง่ายนะทุกคนแบบเราต้องหาจังหวะดีๆในการเล่นปืนกระบอกนี้นะผมบอกเลยว่าปืนกระบอกเนี้ยทุกคนถ้าเข้ามือคนแบบ แต่ใครเราเล่นเข้ามือแล้วโหดอะทุกคนคือปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะผมเพราะว่าอัตราลั่นมันช้าก็จริงแต่ว่าถ้าเรารู้จังหวะเนี่ยคือปืนแรงอะทุกคนดูเห็นไหมเออดูเดี๋ยวนี่เห็นไหมโอ้โหแป๊บแป๊บตายทุกคนเอออันนี้คือลายเพื่อนนะตัวที่สองเมื่อกี้ดูดูดูอื้อหือมาดิมาอีกเปล่าอู้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้เธอไม้เพื่อนโอ้โหไหนวะตายแล้วนี่ว่ะโอ้สองตัวตายหนึ่งตายสองเห็นไหมทุกคนเออปืนถ้าเรารู้จังหวะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โกงมากทุกคนเออถ้าไม่กินแบบผมถอยมาอีกนิดนึงโผล่แต่หัวเนี่ยผมว่าผมเก็บได้อีกตัวหนึ่งอ่ะทุกคนเออโคตรโกงอ่ะมาดิเอาเธอไม้ไปก่อนไปโดนไหมโดนว่ะโดนว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เรียบร้อยโอ้สามตัวโอ้ใครจะรอดก็รอดเถอะผมไม่รอดอ่ะ <laughs> มามาเดี๋ยวกระโดดขึ้นจุดไป กระโดดขึ้นไปแบบรอๆปุ๊บ เรียบร้อยตายหมดแล้วเพื่อนเก็บหมดแล้วโอ้โห ไม่มีเลยว่ะเดี๋ยวผมไปดักบนหลังคาว่ะนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงยังไงวะโอ้โหแป๊บนึงใจเย็นๆโอ้โหเกือบแตกอะไรครับเนี่ยผมเกือบแตกโอ้โหเกินไปนะไป ไปจุดใหม่ไปจุดใหม่เอ้ยนี่ไงดูดูดูไม่ตายวะ เอาดิโอ้โหโดน assist ไปก่อนวะเฮ้ยอะไรครับเนี่ย assist หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะ เฮ้ยนู่นไปนู่นแล้วดูยิงทะลุก็ดีอ่ะทุกคนเออทะลุก็ดีนะผมบอกเลยดูแป๊บแป๊บหายแป๊บแป๊บหายโอ้โหผมแตกเลยว่ะไม่มีที่ให้ผมแอบอ่ะโอ้โหเกิดไปนะมันไม่มีที่ให้ผมแอบอ่ะเอาไป เอาไปไม่โดนใครเลยเหรอเอ้จริงจังโอ้โหไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ไงตายไป โดนข้างเข้าอ่ะทุกคนโอ้เกิดไปดามังคีอ่ะไปไปไปจุดไปจุดเพื่อนน่าจะอยู่กันอยู่นะไปกำลังไปกำลังไปมาแล้วมาแล้วปึ๊บ โอ้โหไปไหนกันวะเดี๋ยวผมกระโดดอยู่แถวนี้กัน ตรงนี้น่าจะมีคนนะปึ๊บ โลกไอ้นี่ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ตายไม่ตายโอ้โหโดน assist จนได้อะไรเดี๋ยวทุกคนเนี่ยถ้ามันโดนมันต้องโดนทุกเม็ดอะทุกคนเออมันโดนไปเม็ดเดียวเข้าเม็ดละประมาณสามสิบกว่าๆทุกคนเออบอกเลยว่าแรงจัดอะเออโอ้โหใครปล่อยเลเซอร์วันนี้แล้วผมจะเข้าจุดยังไงนะฮัลโหล ผมจะเข้าจุดไงเอาดิ เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะโดนไปสองเม็ดโอ้โห เขามีกำลังเสริมว่ะเฮ้ยมาไงวะเนี่ยกำลังเสริมเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเดี๋ยวกำลังไปจุดเพื่อนใจเย็นใจร่มๆมาแล้ว สวยเคลียร์จุดได้แบบสมบูรณ์แบบ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องไปเอ้ยตายไปหนึ่งมาอีกเป้า มาอีกเป้าเอ้ยนี่ไงจะไปไหน เอ้ยโอ้โหเกือบแตกได้ได้ได้มันมีอีกตัวหนึ่งเดินเข้าไปนี่ไงเอาดิตายไปโอ้โหเกือบโดนล้าแล้วไม่ล่ะผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยไปไหนแล้วเขาไปไหนหมดแล้ว ไหนวะ โอ้โหโคโลกเลย โลกเกินนะเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ตายว่ะโอ้โหผมตายเองทั้งนั้นอะไรวะ ตายเองเฉยเลยกลายแล้วกลายเป็นจุดใหม่แล้วโอ้โหผมได้ไปสิบเอ็ดคิวแล้วทุกคน Man-O-War เนี่ยโอ้หลังเข้า เกือบไป ขนาดปืนผมไม่ค่อยแบบจะเข้ามือเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าผมปกติผมเป็นคนเล่นแบบเปิดตาลั่นไวไงนี่ปืนมันแบบช้าไปนิดโอ้โหนั่นไงโดนไทยลูดเข้าระยะใกล้นี่ก็รอดยากนะคนเออโอ้โห killer drone อีกเกินไปนะ killer drone เดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ชิดกำแพงเลยชิดกำแพงสามารถช่วยกัน killer drone ได้ทุกคนมันแบบจะชนกำแพงเห็นไหมเออมาดิอยู่ไหนวะ เขาปล่อยเลเซอร์ด้วยนี่ไงโอ้โหมีดด้วยเกือบแตกโอ้ผมเกือบแตกเอาดิเอาดิจะวัดได้เปล่าเออเอ้ยเกาะเพชรผมแตกเลยเกาะเพชรมาเฉยถ้าเขาไม่มีเกาะเพชรนะเมื่อกี้เขาตายผมบอกเลยโอ้โห ในจุดกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว บางทีก็เยอะไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ข้างบน โดนดักว่ะผมโดนไทยผ้าดักแล้วว่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยเอาดิเอาดิโอ้ไปไหนวะเอาเธอไม้ไปโอ้นี่เฉยเลย มาดิโอ้โหสองตัวไม่ไหวว่ะเยอะเกินโอ้โหบางทีก็เยอะเกินไปนะมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวผม หาเอ้ยนี่ไง ไม่ต้องหาแล้วตายไปโอ้โหกำลังจะหาที่ดักเข้าจุดใหม่โอ้โหไม่ต้องหาละ ไปผมขึ้นบนดีกว่ามาเปล่าเออธนูมาละมาเปล่านี่ไงเน้นๆไปมาอีกไหมมาอีกไหม มาไหมทางนี้ไม่มาว่ะเฮ้ยนี่ไงตายไปโอ้โหสุดเกินต้นตาไปไหนหรอวะ มีไหมมีอีกไหม ไปไหนหมดแล้ววะอ้าวโหโล่งเกิน นี่ไงโอ้โหตายคู่ไปหนึ่งดอกโอ้โหเกินไปนะโอ้โหตายคู่เฉยเดี๋ยวเอาดิตายไป สุดเกินโอ้ยังไม่จบอีกไปไปไปปึ๊บโอ้โห ผมก็จบเกมเรียบร้อยนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อร้อยสิบนะทุกคนเออ อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมใช่อยู่แล้วแหละเออเพื่อนเล่น เอ สามเลยว่าเฮ้ย แปะแปะแปะ มันมีเป็นฉากสองอันด้วยว่ะ นี่อ้าวเอ้าอันเดียวเหรอ เอางงเสยเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมก็ได้แต้มทั้งหมด สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนดูท่าเต้นปึ๊บปั๊บดูไม่เข้ากับตัวละครเลยผมก็บวกไปทั้งหมดสามสิบห้าทุกคนโอ้โหเอาเรื่องว่ะไป ผมก็ได้คิวเท่าไหร่วะผมก็ได้คิวทั้งหมดสิบเก้าคิวตึงเกินก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะ Man-O-War ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอใช้ได้นะคนแต่ว่าไม่ถึงกับดีมากนะครับมันต้องอยู่ที่จังหวะด้วยนะคนถ้าแบบจังหวะเราดีก็ฆ่าศัตรูได้เรียบทุกคนเพราะปืนมันแรงมากนะครับผมเออก็ต้องลองไปฝึกเรื่องการคุมปืนแนวตั้งได้นี่คือโหดเลยทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายฟิล
ラスコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.